สวัสดีครับพี่ๆนานาวันนี้ผมก็พาพี่ๆนานาออกมาเลาะดูตามคลองครับผม มาลุ้นติดตามดูด้วยกันว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้พี่ๆนานาได้รับชมหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นด้วยกันครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย โดน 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 อยู่ลึกเลย อุ้ย เกาะแล้ว พัน อืม สวย <laughs> สัตว์แรกเลยครับ นี่ขับรถเลาะมาดูเล่นๆวันนี้บรรยากาศมืด โดน เหมือนโดนเลย โดนไหมวะ น่าจะโดนนะ ช่อน โอ้ย ปืนแทกอก ยกตรงๆตัวเลย เข้าหัว นี่ครับผม ตัวเล็ก ปลาเริ่มลอยแล้ว โอ้โห ตัวไม่ใหญ่อีก เอ้า หลุดอีก โอ้โห นี่กลางกระบาลเลย โอ้โห ฮ่าไม่โดน โอ้ตัวใหญ่ด้วยปลาเข็ม ไหนวะ นู่น โดน โดนแล้ว ไล่ยิงปลาเข็มครับ <laughs> ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกแต่ไม่โดนนะ โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ เอาเรื่องดู โอ้โห สวยสวย หันไล่เก็บปลาเข็ม นี่ อ้วนเลยตัวนี้ โอ้กล้องเปิดไม่ติด ลูกติด ตายเลยตัวนี้ เข้าหัว อืม ช่อนอยู่เลยวะ ไม่ใช่ เอ้าขาด เออ หลาก็ไม่ใช่ ลูกขาดอีก ไหนวะ ปลาเค็ม โดน โดน ไปแล้วไหนวะ อุ้ยหลุด โอ้โหหลุด จมแล้ว ไปแล้ว ไม่ทัน ช่อน ฮะ ไปแล้ว โอ้โห โอ้ติดพื้น อ๋อ โดนแล้ว สามรอบ รอบนี้รอบที่สามโดน ตัวไม่ใหญ่ อืมนี่เห็นสองสามรอบ รอบสามไม่พลาดนะครับ โดดเต็มลำ โอ้โห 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 ไปพันอะไรวะน่ะ ข้าม ช่อน โอ้โห ไม่รู้ โอ้กล้องเปิดไม่ติดสักทีครับ ผมเปิดกล้องนะ แต่กล้องมันกดไม่ติดครับ ดูป๊อกดูป๊อก ดูป๊อก ติดไหม เรียบร้อย เรียบร้อย ติดแล้วอุ้ยหลุด โอ้โห แม่ <laughs> โดนถากได้ไงวะ โดนปาก โอ้โห โดนเข้าปาก มามีหลายตัวอยู่ แต่ยิงไม่ทัน แต่นี่อยู่ติด ฝั่ง ตัวดี มันมีไอ้โดเข้ามาตัวหนึ่ง ตัวรุ่นรุ่นตัวแรกแหละที่มันผมยิงหลุดอ่ะไอ้นั้นเข้ามาแล้ว เห็นแต่ห่างกันในไวออกไป โดน โอ้ยตัวใหญ่ไม่ยอมเข้าอ่ะ มันมีตัวใหญ่อยู่เนี่ยด้านหน้าผมอะตอนแรก อยู่สามตัวเลยนะ ไซส์เกือบเกือบโลอะ แล้วมันอยู่ลึกเห็นแต่มันว่ายไปว่ายมาอยู่ใต้ดิน ต้นนี้เยอะนะ ไม่ดู ไอ้โดบล็อก โอ้โหวิ่งจังเลย เอ้า ไอ้โดบล็อก ลูกไอ้โด โอ้โห ตัวเล็ก คิดว่าปลาช่อนหางแดงๆที่ไหนได้ปลาโด นี่โดนแก้มเลย ขึ้นจิบ ขึ้นจิบขึ้นจิบ มาสามตัว เอ้า โอ้ย ตัวสวยอ้วนด้วย อันนี้ เป็นช่อน เป็นตัว โอ้ย กดไม่พอ นู่นฝนนู่นนู่นนู่นฝนมาแล้วนู่น หนักเลยแหละเดี๋ยว ไปหาเลาะดูที่อื่นเผื่อว่ามัน มีจุดเข้าบ้างเดี๋ยววันหลังค่อยมาซ้ำตรงนี้เอาครับมันก็มีตัวเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ กลัวฝนจะมาวิ่งมาหาผมนี่แหละกลัวตัวนี้มันมา ไปครับผมตรงนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ นี่ โอ้ จุดเดียวนี้ บันเทิงเลย อืมปลาเข็มตัวใหญ่ โอ้จะหนีสิ อ๋อ ใต้โถงโอ้โหต่ำไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนี้ตัวนี้ ดู ตัวนี้อ้วนใหญ่ยิงโดนตรงนี้ปลานิลลงครับ มีชะโดป๊อกตัวหนึ่งนี่ ตอนนั้นก็เป็นไอช่อนตัวเล็กๆครับนี่ไซส์ก็ไม่ใหญ่มาก ก็มีอยู่สี่ขีดสามขีดสองขีดก็ปรับปนกันไปครับ ก็โอเคครับผมก็มีผลงานให้พี่ๆนานาได้รับชมอยู่ครับวันนี้ก็เลาะเล่นๆดูตามคลองครับผมก็ ยิงผิดบ้างครับส่วนมากก็จะยิงไล่ยิงปลาเข็มครับปลาเข็มเยอะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่ๆนานาคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม